สักสี่ขวด
แล้ว
ตังค์มีป่ะอ่ะ
เอาอะไรนะ
เอ็มร้อย เดี๋ยวให้ใส่ถุงเดียวกันเลยครับ อันนี้คิดตังค์ด้วย ไม่รอข้างนอกนะดูดิเหรอ
เอาเลย อ้าวแล้วไม่ทำอะไรเสร็จแล้วไม่ใช่เสร็จแล้วก็
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพ่อเอามาใส่ถุงเนี้ย
ไม่ต้องหรอกไม่เอาถุงไป
เปลืองถุง
เอากระทิงแดงได้ไหม
ได้ครับ
ฝาแดงฝาดำ
ดำครับ
รอแป๊บนึง ร้อน